กราบสวัสดีน้อยน่ารักคนนะครับกลับมาผมกับ Black Desert Mobile นะฮะ หลายคนคงเห็นเปิดคลิปมาแบบเป็นตัวละครใหม่นะครับ ยังไม่ใช่การรีวิวแต่อย่างใดนะฮะ แต่มาแน่นะครับตามคอนเซปต์ของเรานะครับ เดี๋ยวขอแบบปรับเลเวลมันให้ถึงแบบเลเวลเจ็ดสิบ ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็จะมารีวิวให้นะครับว่ามันเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ แต่ถ้าที่เคยเล่นใน พี ซี นะครับไอตัวเนี้ย อารมณ์มันจะคล้ายๆกับพวก Warrior ครับ นะฮะมันจะคล้ายๆอย่างเดียวกันเลยครับคล้ายๆกับ War เลยครับแต่เดี๋ยวขอลองก่อนแล้วกันฮะว่า ของเกาหลีเป็นแบบนั้นมา global แล้วปรับอะไรบ้างนะครับ speed skill อะไรยังไงปรับอะไรยังไงบ้างหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวมาว่ากันนะครับคราวนี้พอเปิดแบบนี้บางคนก็งงว่าทำไมถึงมาเล่นตัวนี้นะครับนอกเหนือจากเลเวลตรงนี้นะครับมันมีอีเวนท์ที่มันมาคู่กันกับชูล่านะฮะอีเวนต์มาดูกันก่อนเลยครับชูล่าอย่างแรกนะครับตอนนี้ชูล่านะครับจะมีอีเวนต์อย่างแรกเลยนะครับอันเนี้ยทำได้ทุกคนอยู่แล้วนะครับอันนี้ของแจกฟรียังไงก็รับไปนะครับอันที่สองนะครับเป็นการเก็บเลเวลนะครับเป็นการเก็บเลเวลครับให้ได้แบบเลเวลตามนั้นตามนู้นตามนี้นะครับของที่ดีจะอยู่ที่เลเวลหกสิบห้านะครับทำไมพี่ถึงบอกแบบนั้นนะครับเจ็ดสิบคือบางคนไม่ต้องทำก็ได้นะฮะของอันนี้นะครับมันจะเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรพวก desert อะไออีแบบ costume ใส่ลงแบบทะเลทรายครับซึ่งไอตัวเนี้ยมันไม่ใช่ใส่ตัวไหนก็ได้นะฮะมันใส่ได้แค่ชูล่านะครับนั่นคือคำถามที่บอกไปว่าถ้าใครไม่คิดจะเล่นชูล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ก็แล้วแต่ครับคือเจ็ดสิบก็ได้ครับทำได้ไม่ยากนะฮะแต่ถ้าจะไม่ทำก็แล้วแต่นะครับอันนี้เราตัดสินใจกันดูเองแล้วกันนะครับที่อยากได้จริงๆที่อยากได้จริงๆเลยคือ หนึ่งพัน มุกดำนะฮะตรงนี้นะครับอีเวนต์ main ของคนที่เล่นผู้เล่นเก่านะครับวันนี้จะมีแค่นี้นะครับตามมาติดๆครับ เป็นอีเวนต์ของผู้เล่นใหม่นะครับถ้าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับจะมีอีเวนต์พิเศษขึ้นมาให้นะครับนั่นคือเราสามารถแบบไปเก็บของนะครับหรือว่าทำการฟาร์มสามารถมาแลกของตรงนี้ได้นะฮะนอกเหนือจากผู้เล่นใหม่แล้วนะครับผู้เล่นเก่านะครับที่แบบไม่ได้ login มาเป็นเวลานานนะฮะก็ยังสามารถเข้ามารับของจากอีเวนต์นี้ได้เช่นกันนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครเป็นผู้เล่นเก่าหรือว่าเล่นแบบเล่นอยู่แล้วเล่นเป็นประจำเล่นเป็นชีวิตประจำวันนะฮะมันจะไม่มีอีเวนต์นี้โผล่ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเสียใจนะครับคราวนี้คำถามอีกหนึ่งคำถามครับนั่นคือเก็บเลเวลยังไงที่พี่บอกว่าเก็บเลเวลเร็วๆปั๊มแป๊บเดียวไม่เกินวันเลเวลเจ็ดสิบนะครับวิธีการทำนะครับนั่นคือครับโอนของตัวหลักมาใส่ชูล่าให้เต็มครับจากนั้นกด buff เพียงแค่หนึ่ง buff นะครับไปตัว leader ตรงนี้นะฮะอย่าลืมกดนะครับแล้วก็ลงฮาดูมครับกดแบบ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปโลดครับแป๊บเดียวครับไม่เกินครึ่งชั่วโมงฮะมันจะเลเวลหกสิบนะครับพอมันเลเวลหกสิบปุ๊บครับหลังจากนั้นนะฮะให้มากินอีสมุดนี่นะครับถ้าจำไม่ผิดมันใช้ประมาณสี่ร้อยมั้งหรือเจ็ดร้อยเนี่ยจำไม่ได้ครับเวอยู่ที่ประมาณแถวๆเนี้ยนะครับสี่ร้อยหรือเจ็ดร้อยนี่แหละกดโป้งเดียวครับเลเวลหกสิบเป็นเจ็ดสิบเลยครับแป๊บเดียวครับครึ่งชั่วโมงผ่านนะฮะเราก็จะสามารถปลดอีเวนต์เลเวลเจ็ดสิบของชูล่าได้ทั้งหมดนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการปั๊มชูล่าต่างๆนะครับแล้วเดี๋ยวรีวิวเจอกันคลิปหน้าแน่นอนฮะ คราวนี้จบไปสำหรับอีเวนต์นะครับ คราวนี้เรามาดูกันบ้างนะครับว่าแล้วนอกเหนือจากอีเวนต์นะครับ มีอะไรปรับเพิ่มเข้ามาให้อีกนะฮะสำหรับอัปเดต patch วันนี้นะครับ อย่างแรกกด สาม ขีดเข้าไปนะครับกดที่คำว่า dispatch นะฮะ มันจะมีโผล่ขึ้นมาอันนึงนะครับ อันนี้มันคือ Scout Hadoom นะครับ บางคนจะงงแบบเอ้ยพี่ ไอ้นี่ผมแบบมีโผล่มานู่นนี่มันคืออะไรนะครับ เข้าใจง่ายๆนะครับ Scout Hadoom นะฮะ มันคือโหมดความรู้ฮาดูมนั่นเองนะครับ ถ้าเราเก็บความรู้ฮาดูมไปแล้วเท่าไหร่มันจะมาโผล่ที่ตรงนี้ให้เราเลยนะครับ อย่างตรงเนี้ยเก็บไปแล้วเท่าไหร่ครับเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์มีอะไร accumulate อะไรมาแล้วบ้าง แปด แปดนี่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งโหมดนี้ไม่ได้มีดีแค่นี้นะฮะ โหมดนี้ยังมีดีอย่างอื่นอีกครับ นั่นคือครับเราสามารถส่งตัวเด็กไปฟาร์มฮาดูมแทนตัวหลักได้ครับคำถามว่าทำอย่างไรนะฮะ อ่ะสมมุตินะครับ สมมุติสมมุติไหนยังเก็บไม่ครบวะ อ่ะ อันนี้ก็ได้นะครับ อันนี้นะครับ กด knowledge ไปอย่างนี้ยังเก็บไม่ครบถูกไหมมีอันนี้ defense มีนู่นมีนี่ถูกไหมครับ อ่ะ อันนี้มี เอช พี มี max เอช พี อะไรแบบเนี้ย อ่ะ สมมุติอยากอยากเก็บเพิ่มเข้าไปครับ อยากเก็บเพิ่มครับ วิธีการทำกดเข้าไปตรงนี้นะครับ กด inspect region ครับ จากนั้นมันจะให้เราเลือกตัวละครครับ ที่จะส่งเป็นตัวเข้าแบบไปเก็บของนะครับ คราวนี้ข้อจำกัดของอันเนี้ยมันมีนิดนึงนะฮะ นั่นคือว่าเราจะไม่สามารถส่งตัวเด็กที่ cp ต่ำกว่าที่มัน require ได้ครับ อย่างอันเนี้ยพี่เหลือตัว หมื่นสองพัน ใช่ไหมนะครับ นี่ หกพัน อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะฮะ ถ้าเป็น map บวก เช่นแบบอ๋อ อันนี้มันลอยแล้วว่ะ พี่ส่งไม่ได้ว่ะ นะครับ อ่ะ อันนี้ก็ได้ อันนี้เท่าไหร่วะ โอ้ ส่งได้หมดนะฮะ ไม่มีตัวอย่างให้ดูนะครับ ขอโทษด้วยนะฮะ เอาเป็นว่านะครับ เราจะไม่สามารถครับส่งตัวเด็กที่พลังต่ำกว่า map ที่เขาต้องการได้นะฮะ อย่างอันเนี้ยมันต้องการพลังแค่เท่าไหร่เองนะฮะ ต้องการแค่ ห้าพันสองร้อย อย่างเงี้ย พี่ก็สามารถส่งตัวนี้ปล่อยไปได้นะครับ กดไป กดส่งครับ และกด dispatch ไปทันทีนะฮะ เลือกได้แค่ตัวเดียวนะฮะ จากนั้นกด dispatch ไปครับ มันก็จะกินไอ้พวกแบบน้ำยาพวกนั้นไปนะครับ จากนั้นเรารอ แปด ชั่วโมงครับ มันจะทำการเก็บความรู้ฮาดูมให้เราครับ นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่แบบสามารถเร่งความรู้ฮาดูมได้ค่อนข้างดีนะฮะ เพราะฉะนั้นลองมาทำกันได้นะครับ คราวนี้บางคนโลภมากครับ บอกว่าไอ้พี่อย่างนี้มันทำแม่งสักสิบตัวเลยพี่ ตัวเด็ก create ทุกตัวครับ ออกจากหอครับ ส่งแม่งทุก map เลยครับพี่ แจ่มเลยนะฮะ เมื่อกี้ส่งแบบนี้ไปถูกไหมครับ ส่งไปแล้วนะฮะ กดนี่ไปครับ กดปุ๊บครับ มันไม่มานะฮะ สรุปคือเราส่งได้แค่ครั้งละตัวด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นครับ ก็มันจะรีทุกๆ แปด ชั่วโมงนะครับ ก็ แปด ชั่วโมงมาส่งทีนึง แปด ชั่วโมงมาส่งทีนึงนะครับ เป็นการเก็บความรู้ฮาดูมที่ค่อนข้างดีนะฮะ คือไม่ต้องเอาตัวหลักมาฟาร์มอะไรก็ได้ครับ หรือจะฟาร์มด้วยก็ได้ครับ เป็นการช่วยเร่งความรู้ฮาดูมที่ดีอีกทางหนึ่งครับ คราวนี้นอกเหนือจากฮาดูมนะครับสิ่งใหม่ที่ปรับเพิ่มเข้ามาให้นะครับนั่นคืออันนี้เลยนะฮะ Guild War นะครับหรือ node War หรือ Siege War บางคนเรียก war node บางคนเรียก war ปราสาท war อะไรก็แล้วแต่นะครับมีการปรับไม่เรียกว่าชุดใหญ่นะฮะแต่เรียกว่าเปลี่ยน mechanism การเล่นเปลี่ยนแผนการเล่น ของแทบจะทุกกิลต่อไปนี้ได้เลยนะครับคำถามคือทำไมนะฮะคือตอนนี้ครับถ้าสังเกตครับมันจะมีอีมอนตัวนี้โผล่ขึ้นมาถูกไหมฮะมันจะมีมอนตัวนี้โผล่ขึ้นมานะครับซึ่งปกติแล้วครับเวลาเราเล่นเนี่ยนะครับในบ้านเนี่ยครับมันจะมีจะมีบ้านเรานะครับมันจะมี buff ที่เป็นแบบ buff เพิ่ม damage เพิ่ม cp เพิ่มอะไรกันแล้วแต่นะครับแล้วมันก็จะมีบาเลสนะฮะที่แบบเราต้องไปยึดกันอะไรกันนะครับตอนนี้ครับเขาทำการเปลี่ยน buff ทั้งหมดนะฮะคือไอเสา buff อะครับตอนนี้จะเปลี่ยนเป็น monster ตัวนี้โผล่ขึ้นมาแทนนะครับคำถามคือไอ monster ตัวนี้นะครับทำอะไรได้นะครับอย่างแรกเลยนะครับมันจะ random เกิดนะครับทุก สิบถึงสิบห้า นาทีนะฮะมันจะ random เกิดนะครับและถ้าเราฆ่ามันได้นะครับเราจะได้ buff ครับสองอย่างนี้นะฮะอย่างแรกครับเป็น buff เกี่ยวกับพวก cp ครับเพิ่ม Attack เพิ่ม Defense ครับอันนี้เข้าใจไม่ยากนะฮะอันที่สองนะครับจะเป็น buff เพิ่ม damage ของพวกสิ่งก่อสร้างครับซึ่งสิ่งก่อสร้างเนี่ยเป็นสิ่งก่อสร้างที่อยู่ในบ้านหรือเป็นพวกสิ่งก่อสร้าง fix ที่มันไม่เคลื่อนไหวนะฮะเช่นแบบเสาเรารั้วเราอะไรประมาณนี้นะครับไอ้พวกนี้ครับมันจะเพิ่มครับและข้อดีของ buff ตัวนี้ที่ต่างจาก buff ของเดิมนะครับนั่นคือ buff ของเดิมเนี่ยถ้าเราตาย buff หายถูกป่ะแต่ไอ้บอสตัวนี้ครับคือครับถ้าเราตายครับ buff ยังอยู่ครับอยู่เป็นระยะเวลาห้านาทีฮะพูดง่ายๆคือห้านาทีครับคือตายเกิดตายเกิดครับซัดกันไปได้โลดๆยาวๆนะฮะแล้วมันแทบจะเป็นตัวพลิกเกมได้นะครับเพราะ cp ค่อนข้างเยอะนะครับคราวนี้คำถามถัดมาคือพี่ครับแล้วอีหลายๆชั้นนี่คืออะไรครับพี่นะฮะ ต้องบอกแบบนี้เลยครับบอสตัวนี้ถ้าฆ่าซ้ำนะครับถ้าเราฆ่าซ้ำครับ จะได้ buff ที่เพิ่มขึ้นเป็น stack ขึ้นไปครับอย่างนี้เห็นป่ะถ้าฆ่าหนึ่งครั้งครับเราจะได้ buff ขั้นหนึ่งครับถ้าฆ่าสองครั้งครับได้ buff ขั้นสองครับ ฆ่าขั้นสามได้ buff ขั้นสามครับแล้วดูขั้นห้าครับ buff มึงโคตรโหดฮะคือแบบโอ้โห ถ้ายึดกันได้นี่แบบแทบจะพลิกเกมจริงจังนะฮะเพราะฉะนั้นครับก็ลองดูแล้วกันนะครับลองดูแล้วกันนะครับว่าแบบ เปลี่ยนกลยุทธ์กันอะไรยังไงนะฮะสำหรับไอ้พวกบอส buff ตัวนี้นะครับคราวนี้ที่ตามมาครับนอกเหนือจาก buff ครับเพิ่มอะไรให้อีกนะครับ เขามีการเพิ่ม damage ของสิ่งก่อสร้างครับมีการปรับ mechanism damage ทั้งหมดนะครับปรับใหม่ทั้งหมดเลยนะครับของเดิมครับ mechanism damage นะครับเขาลือนะอันนี้เขาลือว่าครับเสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดที่เอ่ยนะฮะอันนี้คือเขาใช้กันอยู่นะครับก็คือ damage ของไอ้พวก barrage หรือปืนใหญ่ครับเขาท่องกันว่าจะมี damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับถ้าใครมีแบบ cp มี defense เยอะกว่านั้นก็จะโดนโคตรเบานะครับแต่ถ้าใครแบบ มีพวก cp น้อยๆ จะรู้สึกว่าโดนแรงนะฮะ แต่ตอนนี้ cp มันสูงกันแทบจะทุกคนนะครับ มันจะมันก็จะทนกันได้ ทนไม้ทนมือกันได้นานขึ้นหน่อยนะครับ อันนี้คืออันนี้คือหลักๆนะฮะ คราวนี้ครับ ที่เขาปรับคืออะไรนะครับ จาก หมื่นห้าพัน ที่เป็น fix damage นะครับ ปรับหมดเลยครับ ตอนนี้ทำ damage เป็นเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี นะครับ หมายความว่าอะไรนะฮะ หมายความว่าไม่ว่าจะ cp สูง cp น้อยอะไรก็ตามครับ โดนเป็นจำนวนฮิตเท่ากันตายแน่นอนนะครับ ยกตัวอย่างนะฮะ ถ้าเขาแบบบอกว่าทำ damage สิบเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี นะครับ ก็คือโดน สิบ ครั้งตายครับ ไม่ว่าจะพลังแสนหนึ่งหรือพลัง สองหมื่น โดน สิบ ครั้งก็ตายเหมือนกันนะฮะ ถ้าไม่ได้ปั๊มยาอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้กลยุทธ์การเล่นของอะไรพวกนี้สำคัญมากขึ้นนะฮะ คือลดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนั้นคืออย่างแรกนะครับ damage ทำเป็นเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี เลยนะครับ ทุกคนโดนเป็นเปอร์เซ็นต์เท่ากัน แต่แค่ damage ไม่เท่ากันแค่นั้นเองนะครับ แต่จำนวนที่ที่โดนตายเท่ากันทุกคนนะฮะ และที่ปรับเพิ่มให้อีกหนึ่งอย่างนะฮะ นั่นคือครับปืนใหญ่นะครับ ตอนนี้นะครับลด cooldown ลง ทั้งหมดเลยนะครับ cooldown เนี่ยปืนใหญ่ปกติครับ มันจะอยู่ที่ สิบ วิยิงได้ทีใช่ไหมฮะ ตอนนี้ครับ ใครใช้ปืนใหญ่ยิงใน guild war อะไรก็แล้วแต่นะครับ cooldown จะลดอยู่ที่ สาม วินาทีนะครับ และอีปืนใหญ่นี่ก็ยังได้ผลของไอ้ buff ที่เพิ่งบอกไปเมื่อกี้นี้นะฮะ นั่นคือ buff ที่บอกว่าลดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าใครคุมปืนใหญ่นะครับ จะเป็น main damage แน่นอนนะครับ และใครคุมบาเลสนะครับ บาเลสก็ลดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกันนะฮะ เพราะฉะนั้นลองดูแล้วกันนะครับ แผนการเล่น Guild War เปลี่ยนใหม่แน่นอนนะครับ เพราะการลด damage เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ มัน apply ไปที่ช้างด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นจะมีช้างนะครับ จะมีปืนใหญ่นะครับ จะมีบาเลสนะครับ แล้วก็จะมีระเบิดนะฮะ เพราะฉะนั้นลองดูนะครับ รับรองว่าเปลี่ยนแผนการเล่นกันแน่นอนครับ นอกเหนือจากอันนี้นะครับ มีปรับอะไรอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่เป็น main main เลยนะฮะ ตอนนี้ครับ World Trade Trade World Trade สากลอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่จะเรียกนะฮะ เข้าใจสั้นๆ ง่ายๆ ชัดๆ นะครับ ตอนนี้ร้านค้าในนั้นนะครับ เพิ่มโอกาสนะครับ ไม่เรียกว่าเพิ่มสิครับ เรียกว่าเติมเข้ามาให้จะดีกว่านะฮะ ก็คือเติมโอกาสครับที่ shop ของเขาเวลา random ออกมานะครับ จะได้เป็น pearl ดำมาขายในนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้พวก trade สากล World Trade อะไรพวกนี้นะครับ จะค่อนข้างมีบทบาทและนะครับ หลังจากที่ใครบอกว่าไม่รู้จะ trade ไปไม่รู้ต้องการอะไรจากมันนะฮะ ตอนนี้ของมันเริ่มดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองดูแล้วกันนะครับ ว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มอะไรยังไงนะฮะ เพราะฉะนั้นอัปเดตหลักๆ main ๆของวันนี้จะอยู่ประมาณนี้เลยครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยละกันนะครับ ส่วนรีวิวชูล่านะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแน่นอนนะฮะ ขอไปทำตัวนะครับ และขอไป ฝึกฝนก่อนนะฮะว่าแบบมันปรับมันแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะครับแต่เอาตรงๆครับอาชีพใกล้นี่แบบไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่นะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาเจอรีวิวอาชีพชูล่าในคลิปหน้าครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะสั้นๆประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ไปไกลด้วยละกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ